สนใจปะสามพัน
ต้นกล้าต้นพันธุ์พร้อม
อืมต้นพันธุ์มันน่ะ
ละสามพัน
ไป
เฮ็ดฮอดเฮ็ดถึง
อืมเบิ่งที่ละมือ ไปเบิ่งเมลอนกัน เมลอน ให้เบิ่งสวนเมลอน
สองต้นนี่กำลังสิขุดออกครับ
เอาพูดออกไปไหน
อืม
มันเป็นสีแดงมันฝาด
โอ้สีแดงฝาด
ครับแมน ไปสิเอากับมาเอาเด้อภายในมือสองมือนะสิขุดออก
เอาไปเอาไปลงดินปลูกต้นมาตายบ่
บ่ครับ
ต้องปลูกให้ให้
เอาไหมผมจะไปวัดไปไปเอาไป
นี่สวนเมลอน
มาเบิ่งนี่กันบ่นี่นี่ว่ามันไทยต้นน้อยเดี๋ยวน้อย
สวนเมลอน นี่เด้
นี่เขียนสองตัวนี้เพิ่นเอาออกจะเอาวะ จะไปหาหมอลงนี่กันไปซื้อ
พุ่นอ่ะเต็มสวนเลย
เหลืองกลม
มาเป็นพุ่มเป็นพุ่มคือเจ้าหมดทั่วเจ้าวันนี้
อันนี้ก็ลูกไม้เหมือนที่เขาขายอยู่
อืมนี่เด้
อ๋อ
ที่เจ้าซื้อมันน่ะสีเหลืองแต่
หมออันเป็นลูกไร้ขาวเสร็จแต่ว่าข้างในมันเป็นเนื้อเหลือง
ครับมันมีข้างในนอกลายมีเนื้อส้มกับเนื้อเขียวมี
อืม
เนี่ย
สองแบบ
ที่ไปมันเป็นเนื้อสม เนื้อเนื้อเขียวอันมัน
เรื่อง ไปเงินอะไรบางอย่างก็ให้ตรงนั้น
เอ่อเฮียเฮียเออเขียน
มากับเสียน้อย
เฮียน้อยเฮียน้อย เพิ่นนี่ตัวเพิ่นเพิ่นมีนายหนามารับเนาะ
อืม
ตอนนี้ภูมินี่เขาตัดเขาเหมาไปเบิดเหรียญเนาะ
ครับ
มีสองพันนี่หมดเงินสองสอง
ครับอ่าแม่
มันมีหลายพันเมลอนนี่
แม่ค้ามาเหมากะกดราคาครับแล้วแต่ แล้วแต่ตลาดดอกไผหาตลาดได้กะ
พุ่นอ่ะคือต้นใหญ่ๆ
ราคาไม่ดี
ปาด
เมลอนราคาดีเด้
ราคาก็ได้อยู่ครับ
ต้นใหญ่ๆเหรอ
เพิ่นขายเป็นโลดินี่เดียว
โลละร้อยโลละ
เพิ่นขายเป็นโลดิเพิ่นบ่ได้ขายเป็นนี่
โอ้เดี๋ยวอยู่เดี๋ยวอยู่แถวนี้เห็นบ่เห็นต้นใหญ่ๆบ้าง
เพิ่นขายเป็นโลเพิ่น
เขาซอยหลุนเขาซอยบุญเขาซอยบุญ
เขาได้ดีบ่ติดโลก
พุ่นอ่ะ
ครับ
โอ้
ไปบ้าง
เขาซอยพี่ซอยพี่ครับซอย
นี่ตัวนี้
ต้นใหญ่ๆ
ซ้ายพี่
มันคือ มันตรงนี้พอแล้วมันยามันติดของเพิ่น
บอกไปยังครับ เข้าไปเลย มันแก่จนเลิกติดก็บ่มีผลกับมันแล้ว
โอ้นี่
มันแก่แล้ว
อันนี้เนื้อเนื้อเนื้อเขียวหรือเนื้อเหลืองครับ
เนื้อเขียวครับถ้าเนื้อ
ปาดแน่น
อันนี้อันนี้หอมหอมขนาดนี้นี่
แน่นติ๊กเลย
ครับพวกนี้หอมครับพวกนี้พันธุ์ญี่ปุ่น
เนี่ยต้นลูกลูกยิงที่บนบนรถสองโลขึ้นนี่อย่างเงี้ยเห็น ลูกยิงที่บนรถสองโลขึ้นนี่นี่
มันบอก
ผมว่าโลละร้อยลูกนี่บนรถสองร้อยห้าสิบนี่แต่ละลูกนี่
ฉันบอกอย่างนึงเพิ่นก็เพิ่นห้ามเข้า
เมน
อีหยังสิถ่ายรูปอีกแล้ว เอานางสิถ่ายให้สันมา
โอ้มันเป็นแบบนี้ดิขั้นผมมัน ผมว่ามันเป็นเคี้ยขึ้นทั้งฟ้าทั้งโดมนี่คือจังต้นองุ่นนี่ได้สนอ
บอกครับออกมา
เป็นอหย่างขึ้นตัวอย่างว่าทายบ่ได้ได้อบัดนี้
มันเป็นตึงคือจังหมดทั่วอันห่างบ้านเฮาอยู่ตัวเนี่ย
ขึ้นตรงซื้อเป็นอหย่าง
โอ้แต่ว่าลูก
เอานางลง
แต่ว่าลูก
อ๋อ เมื่อนี้เขาไม่ได้เอาแล้วล่ะ
อ่า
เดี๋ยวเขาตัดแล้วก็
สุดยอดวะ
โอ้ไม่บัดนี้
เต็มว่าเนี้ย
โอ้ต้นมัน
ต้นไม้ใหญ่ๆไหม
มันกันเนี่ย
พูดนะ สวนเมลอนครับ อยู่สวนสุขใจอินทผลัมครับนี่ผู้ใดมากอะ มาเบิ่งได้มาซื้อเนี่ย
มันยาก
ก็อยู่เบิดแล้ว
โค้งอันโดมนี่ หลังนึงนี่เป็นแสน นี่แต่ละลง
แต่เฉพาะลงนี่ก็แสนแปด
โอ้โห
โอ้ผมจะบอกว่ามันหลายหมื่น
ต่อต่อลง
แสนแปด
ต่อลงกับต่อลง ไอ้ลงหน่อยก็เป็นหลักหมื่นอยู่
อืม
อ่าหน่วยใหญ่ได้นี่มา
นี่ยัง มันลงบ่แม่นเป็นไรเลยบ่นี่แต่ละลง
ลงนี่ก็ประมาณสี่สิบตารางเมตร
หน่วยบักใหญ่เลย
สี่เอ่อ
ป๊าด
แค่จัดเรียบพร้อมพร้อมเก็บเลยนี่
พูดน่ะ
เก็บสดๆจังซี่เลยนะ
สี่ร้อย
โอ้โหหนัก
ต้นนั้นมันคือหัก
อืม เนี่ยเก็บสดๆจังซี่เนี่ยเถียนเก็บผ้ากินหอม
สุดยอดเลยครับ
เนี่ย
เลมอนเมลอน
แก้เบิดแล้ววะเบิ่งทรง ลายมันว่าเปลือกมันลายเบิดแล้วนี่
มันบ้านสุก
มันสุกแล้วลุง เนี่ยมันสุกแล้วเปลือก
มีทีพร้อม
เนี่ยลูกนี่บ่หลุดสามร้อยใส่เนี่ย
มีทีพร้อมกับมีทุนพร้อมนี่บ่พอ
บ่ เอาเนี่ยอีหลีเนี่ยสามลูกเนี่ยบ่ฮอดถ้าเราขายโลละร้อยเนี่ยถ้าบ่ฮอดสามร้อยนี่
โอ้ยหน่วยใหญ่ หน่วยบักใหญ่เลย
ผมซื้อเลยนี่เนี่ยหน่วยละสามร้อยเลยล่ะนี่ เนี่ย
นี่ครับ
เนี่ยมูนี่ไงเนี่ย